แฟนคลับแห่เป็นห่วงจ้าวลู่ซือเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ซ้ำบัญชี weibo ถูกปิดเป็นส่วนตัว ล่าสุดต้นสังกัดประกาศชี้แจงแล้วทำเอาแฟนๆใจหายกันหนักมาก หลังจากที่มีภาพหลุดหนึ่งถูกเผยแพร่ออกมาทางอินเทอร์เน็ต โดยอ้างว่าเป็นภาพของนางเอกสาวชื่อดังอย่างจ้าวลู่ซือ ที่ได้นั่งรถเข็นเข้าโรงพยาบาล โดยภายในภาพเธอนั้นดูอิดโรยและอ่อนแรงอย่างมาก จึงทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับทั้งหลายต่างแห่เข้ามาแสดงความเป็นห่วง และขอให้เธอไม่เป็นอะไรอย่างมากมายทีเดียว อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้จ้าวลู่ซือนั้นถือว่าเป็นนางเอกชาวจีนที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เธอโด่งดังและเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีผลงานโด่งดังอย่างมากมาย อย่างล่าสุดซีรีส์ของเธอที่เพิ่งจบลงไป อย่างเรื่อง The Story of Pearl Girl ม่านมุกบ้านหยก หรือเรื่องราวหญิงสาวอัญมณี ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีอย่างมาก ทั้งนี้ก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์และ brand ambassador ต่างๆ ทำให้เธอนั้นมีงานเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน จนแทบไม่ได้พักเลยล่ะค่ะ กระทั่งล่าสุดได้มีภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกมา พร้อมกับมีการระบุข้อความว่าภาพนั้นเป็นภาพที่ทีมงานของจ้าวลู่ซือได้พาเธอไปยังโรงพยาบาลแผนกฉุกเฉิน ทางนี้ก็ยังมีแฟนๆบางรายได้โพสต์ข้อความว่าเธอนั้นต้องพึ่งหน้ากากออกซิเจนและถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ 17 แม้ชื่อของเธอจะอยู่ในประกาศของงานแบรนด์เมื่อวันที่ 18 แต่เธอก็ยังไม่ได้กลับมาทำงานอีกเลยเป็นระยะเวลากว่า 10 วันแล้วนั่นเอง งานนี้จึงทำเอาแฟนคลับต่างเข้าไปสอบถามทางสตูดิโอแต่ก็กลับพบว่าจ้าวลู่ซือนั้นปิดบัญชี weibo ส่วนตัวทำให้ตอนนี้ไม่สามารถเห็นบัญชี weibo ของเธอได้ ทั้งนี้การรับรองแบรนด์ล่าสุดบน weibo โดยสตูดิโอของจ้าวลู่ซือก็ยังถูกซ่อนโดยเจ้าของแบรนด์เช่นเดียวกัน และสตูดิโอไม่ได้ทำการอัปเดตใดๆมาตั้งแต่ตอนนั้นทำเอาหลายคนนั้นยิ่งเป็นห่วงสุขภาพของจ้าวลู่ซือเข้าไปใหญ่และรอคอยให้ตัวแทนออกมาชี้แจงโดยเร็ว กระทั่งล่าสุดวันนี้ค่ะทางสตูดิโอของจ้าวลู่ซือก็ได้มีการประกาศชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย โดยได้มีการชี้แจงว่าจ้าวลู่ซือนั้นมีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ 18 จึงได้รีบส่งตัวไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจและรักษาโดยเร็ว ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรักษาตัวและฟื้นฟูตามคำแนะนำของแพทย์ ทางนี้ก็ยังกล่าวอีกด้วยว่าจ้าวลู่ซือนั้นยึดมั่นในความตั้งใจเดิมที่จะเต็มที่ในการรับทุกโอกาสทั้งการแสดงและการปฏิบัติงานทุกงานด้วยความจริงใจ ต่อไปทางเราจะคำนึงถึงสุขภาพร่างกายของจ้าวลู่ซือเป็นหลักและจะพักการติดตามงานทั้งหมดไว้ หวังว่าทุกคนจะให้พื้นที่จ้าวลู่ซือได้พักผ่อนและขอบคุณสำหรับความเข้าใจ นอกจากนี้เรื่องความคืบหน้าเกี่ยวกับบัญชี weibo ของจ้าวลู่ซือที่ถูกปิดการมองเห็น ล่าสุดนะเพจได้ขึ้นข้อความว่าบัญชี weibo ของจ้าวลู่ซือถูกปิดชั่วคราวเนื่องจากการตั้งค่าของบล็อกเกอร์และคาดว่าจะได้รับการกู้คืนในเวลา 12:33 น.ของวันที่ 3 มกราคมปี 2525 นั่นเองค่ะซึ่งหลังจากนี้เราแฟนๆก็คงต้องส่งกำลังใจให้กับนางเอกสาวจ้าวลู่ซือกันเยอะๆเพื่อให้เธอนั้นได้รักษาตัวและหายจากอาการป่วยโดยเร็วซึ่งทางเราก็ต้องขอให้จ้าวลู่ซือหายป่วยและมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยเร็ววันเช่นเดียวกันค่ะ